สวัสดีครับ มาสาธิตการทำความสะอาด เหรียญทองแดงที่เก่าๆสกปรกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรปี 29 ที่ระลึก สร้างสวนสาธารณะที่สัตหีบนะครับ ก็เริ่มเลยครับ ก็เอาแช่ในน้ำยานะครับ อันนี้เป็นน้ำยาของทางห้างน้ำยารมดำเราเองครับ แช่แล้วก็ ใช้แปรงสีฟันนะครับ ช่วยขัดก็ได้ครับ หรือถ้า จะแช่ไว้นานๆก็ได้เช่นกันครับ ถ้าขี้เกียจรอก็ใช้ แปรงสีฟัน ช่วยขัดออกนะ เดี๋ยว ผมก็จะสาธิตการรมดำทองแดงให้ดูให้ชมด้วยนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าสีเริ่มเปลี่ยนแล้ว ก็จะเริ่มใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ห้อยมา ประมาณ 20 กว่าปีแล้วครับ เหรียญนี้ แล้วก็ วางทิ้งไว้นะครับ กับ รูป กรมหลวงชุมพรนะครับ ข้างหลังนี่จะเริ่มเห็นตราพระอาทิตย์ชักรถแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ของ กรมหลวงชุมพรครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำต่อนะครับ เพราะว่าสกปรกมาก แต่คลิปมันจะยาวไปครับ ก็เอาประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นว่าเหรียญก็เริ่มสะอาดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็แช่ไว้อะครับ แล้วก็มาแปลงๆครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องกัดเนื้อโลหะนะครับ คือ อาจจะดูไม่ค่อยแรง แต่ว่ามันก็ดีกว่าแรงๆแล้วกัดเนื้อโลหะครับ ก็จะ ไม่สวย ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ